สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่าย วันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกคนค่ะหวยหุ้นฮั่งเส็งนะคะทุกคนก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะทุกคนค่ะเราไปดูวันที่สิบก่อนนะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่สิบนะคะทุกคนใจให้เด่นนะคะ เก้าและแปดเด่นรอบบ่ายแปดและเจ็ดนะคะทุกคน รอบเช้านะคะบนมาสอง หก เจ็ดล่างสาม ห้ารอบเช้าหลุดนะคะทุกคนมาเข้าเจ็ดของรอบบ่ายเนาะพี่น้อง รอบบ่ายนะคะทุกคนขาใจให้เด่นแปดและเจ็ดวันนี้มาทั้งแปดและเจ็ดนะคะสำหรับรอบบ่ายสายวิ่งสายลูดนะคะบนมาเจ็ด สอง แปดล่างเจ็ด สี่ มาคู่แปด สอง สอง แปดแล้วก็เจ็ดมาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันทุกคนได้เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะคะวันนี้คู่ตัวเด่นไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สี่ สี่ เก้าไปนอยจีไปหุ้นจีนหมดเลยนะคะทุกคน ไปต่อนะคะต่อวันที่สิบเอ็ดนะคะวันนี้วันที่สิบเอ็ดก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะชอบคู่ไหน ขอให้เข้าทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อ มาดูนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองค่ะทุกคนสามนะคะสามแปด สามเจ็ด สามศูนย์ สามห้า สามสอง สามหกค่ะทุกคน สองนะคะสองแปด สองเจ็ด สองห้า สองศูนย์ สองหก สองหนึ่งค่ะทุกคนค่ะเด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ แปดสาม แปดสอง แปดห้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเก้านะคะเจ็ดค่ะเจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคน มากบอกค่ะพี่น้องคะมีคู่ไหนที่ชอบไหม เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะสาม สอง แปด เจ็ดนะคะ สำหรับคู่ตัวเด่นที่ใจจะให้นี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ให้ไปกลับด้วยนะคะทุกคน สูตรการคำนวณแนวทางนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบนะคะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้ก็คือคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายและการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะมาดูค่ะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นค่ะสาม สอง แปด เจ็ด สาม แปด สาม เจ็ด สาม สอง สองก็สอง แปด สอง เจ็ดนะคะแปดกับเจ็ดรอบบ่ายแปด สาม แปด สอง เจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ด สองนะคะนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันนะคะประจำวันพฤหัสบดีนะคะอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์นะคะทุกคนเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้านะคะสำหรับเลขเบิ้ลเลขห้าและเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคนในแต่ละวันที่ใจให้นะคะสามารถเอาไปใส่ได้ในแต่ละมือได้เลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องเนาะถ้าไม่ชอบตัวเด่นที่ใจแยกให้แต่ละรอบก็ตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะทุกคนมาดูค่ะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์นะคะเป็นสามห้าสามศูนย์ค่ะไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้องสองนะคะสองห้าสองศูนย์แปดกับเจ็ดรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันห้ากับศูนย์เป็นแปดห้าแปดศูนย์เจ็ดนะคะเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ประมาณนี้นะคะพี่น้องขาวันนี้ไม่ติดคู่เด่นสักคู่เลยนะคะทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยเด้อพี่น้องเด้อนอกเหนือจากคู่ตัวเด่นคืออะไรนะคะที่ใจไม่ได้วงก็คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างระหว่างวันเนาะพี่น้องเนาะจากสูตรการจากสูตรสถิติของเมื่อวานนี้นะคะทุกคนค่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกการคอมเมนต์มากๆนะคะทุกคนที่ส่งกำลังใจให้นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวใจเลิกการกลับมาเดี๋ยวใจมาตอบให้ทุกวันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ